สวัสดีจ้า เอฟ ซี มื้อนี้สาวหนองคายสิพา อ่า เอฟ ซี ทุกคนมาเบิ่งชมบรรยากาศไอ้การนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่มืดบ่จ้ะ มืดจากมืดแน่เด้อพี่น้องเพราะว่ามันค่ำแล้วหน้าหนาวเนาะมันก็มืดแสงแล้วจ้ะ นี่ชมวิวพี่น้องเบิ่งต้นไม้กำลังอ่าเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองสีแดงเนาะพี่น้องเนาะนี่ งามๆจ้ะใบกำลังสิหล่นเนาะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงสู่ผู้ทุกคน อ่ามื้อนี้ก็จะไปยามลอบยามไส้แล้วพี่น้องดักไว้แต่เมื่อวานนี่ว่าสิไปเบิ่งไปกู้มื้อนี้ล่ะว่าจะมานหรือบ่มานไปเบิ่งกัน แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์นำถนนข้างทางไปนำเนาะฤดูใบไม้ร่วง
หนาวเข้ามาเลยเด้อพี่น้องนี่จ้ะ นี่การการใส่ใส่เนาะพี่น้องแต่ก้อนๆนี่เดี๋ยวสาวหนองคายสิไอ้ทายย้อนหลังให้แต่ก่อนใส่นี่เนาะพี่น้องเนาะใส่ใส่ข้างบนพุ่นละจ้ะเดี๋ยวเด้อ นี่จ้ะใส่ตาพุ่นตั้งแต่เริ่มมาพุ่นเนาะใส่ไล่ไล่ไล่ลงมาเนาะพี่น้องตั้งแต่ อ่าอ่าตีนฟาร์มติดฟาร์มเฮาเนาะพี่น้องสาวหนองคายก็ใส่ไล่ตากล้องก็ใส่ไล่ไปเรื่อยๆจ้ะว่าใส่หามันเนาะบ่ใส่บัดเฮาหมดหม่องสิหาเฮาก็สิใส่ไล่กลับขึ้นมาเริ่มต้นอีกไปลงไปอีกเนาะพี่น้องตากล้องก็ให้พุ่นละจ้ะ เพิ่นใส่ไว้นี่เป็นตานี่อยู่เด้พี่น้องแต่ว่าอ่าสาวหนองคายคิดว่า ปลานี่มันบ่เป็นเป็นบ่แม่นปลาน้ำนิ่งเนาะพี่น้องเนาะปลาน้ำไหลผ่านนะพี่น้องนี่มีปลาอยู่เด้จ้ะแต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่า เออคือคือก็บ่แม่นว่าบ่ฮู้ดอกเนาะพี่น้องเนาะสาวหนองคายคิดว่า อ่าสาวหนองคายคิดว่าอั่น อ่าน้ำบ่แม่นปลาน้ำนิ่งน้ำหนองหนองนิ่งเนาะพี่น้องน้ำนิ่งคือบ้านเฮาสังเกตเนาะคือไอ้บ้านเฮาเนี่ยมันสิเป็น ปลาถ้ามันอยู่หันก็อยู่หันนะพี่น้องหัดคันเฮาหาเอาอีหยังอาหารไปให้เพิ่นกินเพิ่นก็สิกินคือปลาในสาเฮาเนาะพี่น้องเนาะแต่บัดนี้มันเป็นน้ำปลามันขึ้นมานำน้ำแหมพี่น้องมันก็ไหลไปไหลไปนำน้ำเนาะ ถ้าน้องก็เลยว่ามันบ่อยู่นิ่งพอสิไปเข้าอีหยังเฮาคือจังตามที่ว่านี่จ้ะอันนี้เพิ่นก่อไว้ถิ่มไว้ซื่อเด้อพี่น้องนี่ที่ว่าสาวหนองคายมายามแต่ก่อนเพิ่นบ่ทันใส่เพิ่นบ่ทันเอาผ้าขาวๆมาห่ออยู่เด้อพี่น้อง นี่จ้ะ เพิ่นบ่ทันเอาผ้าขาวๆมาห่ออยู่ เปียกเปียกเป็นโอ้ยติด นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ อยู่นี่โรงงานเลยพี่น้อง โรงงานสี่หาโรงงานเรียงเรียงเรียงกันนี่จ้ะ คนคนงานกับคนไทยก็มีคน ต่างประเทศก็มีคือกันนะพี่น้องนี่จ้ะ นี่ ตากล้องก็ถ่ายอยู่พุ่นบ่ไกลเด้อพี่น้องนี่เลี้ยวไปนี่ก็ยังเห็นฟาร์มสาวหนองคายเฮ็ดอันนี่อยู่เด้อจ้ะ เห็นฟาร์มสาวหนองคายอยู่บ่ได้ไกลคันแม่นนี่ก็สิประมาณ ห้าร้อยหกเจ็ดร้อยเมตรเกือบโลอยู่ดอกจ้ะ นี่บ่ตากล้อง ลงหม้องใด
บอนยำๆอยู่
โอ้ปลาบอนเฮาก็ได้ตาบอนแล้วลงหม้องใดล่ะ ลงนี่บ่
น้องลงน้ำอยู่บ่
โอ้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 ตายลมบัว
ลงน้ำอยู่บ่
<laughs> บ่ลงแล้ว ลงไปมันมันจืนบ่
บ่
บ่จืนก็ลงไปอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวพาบางงานนี่ล่ะ
อืม
ปิดไว้ก่อน นั่นไม้ที่เฮาใส่ไว้พี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะลงไป
ไปไปลงไปนำกันพุ่นละ
ตุ่มลังนึงอยู่นี่
อืม ย่างไปนำกันพุ่นละปะ
ย่างเอ้า
ลงหม้องนี้ล่ะนี่ลงได้อยู่มันเป็นห้องอยู่บ่
ได้มัน
บ่
ย้อนเสียงสะท้อน
อืม
คือว่าแต่งตัวสิพยายามตุ่ม
โอ้บ่ได้ว่าไปยามแต่มาถ่ายให้รู้ซื่อๆ
หาอยู่หากินเนาะพี่น้อง
หาอยู่หากินจ้า พุ่นเขาเจ้าออกกำลังกายพี่น้องนึงเขาเจ้าปั่นจักรยาน จักสิลงได้บ่นี่
ตามก้นมา มีทางลงอยู่นี่
ลมบัวบัวแท้
โอ้สั้นสูงอยู่นี่พี่น้อง
สูงอยู่เพิ่นห่างกันเป็นดินลมๆ โอ้อันเป็นอัน
เหยียบห้อยเตามาเหยียบห้อยเตามาโอ้ ทุลักทุเล
เอา
ความสูงพี่น้อง
เอาลงแบบไหน
ถนนยงเทิงอยู่นี่
เอา
ปักข้อ
อึบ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 บัดสิขึ้นสิขึ้นได้บ่ล่ะนี่โอ้แฮงบ่ใส่เกิบบูทพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ หญ้าหญ้านี่บาดขาโอ้ยหักขา เออเอาได้แล้ว แว่นตาก็บ่ได้ใส่มาพี่น้องเอ้ย
พยายามล้างผมกันดูนะ
ใส่ โอ้มากันนี่เขาในบูทโอ้ใส่ในเกิบ ทางเก็บเดี๋ยวเด้อ เอาออกก่อน เออ
เออมา น้ำพังเนี่ยน้ำพังมาบางช่วงเดือนฝนตกลงเลย ตามไม่อาบลงหมดเลย
ถึงสิหนาหนาวได้ก็มีหนาวกับหนาหนาวกับฝนมานำกันเด้อพี่น้อง ใช่
หาอยู่หากิน
นี่เด็กขึ้นมัดไว้อยู่นี่ดิ
แล้วเขาขึ้นมาเบิ้ง
บ่
เบิ้งหลังใส่กัน
อ๋อ โอ้มันแปลนอยู่ได้อล่ะมันหกแต่ทั้งเทิงเนาะมึงนี่มันหยาม เอ่อ เพิ่นนั่นทางซ้ายเข้ามาปกคลุมอยู่เนาะ ใช่
ตั้งกล้องบ่
บ่บ่ตั้งดอก มันเห็นบ่ชัด อันนี้นะ สาวหนองคายว่าสิมาก็บ่เลยว่าสิบ่มาแม่พี่น้อง ก็เลยบ่ได้เตรียมตัวนี่ปานใด โอ้ยพุ่นน่ะ วิวเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ ปันอันนี้ขึ้นจากมืดนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันแสงสะท้อนจ้ะนี่ นี่ คอยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้พุ่นน่ะอ่าคนงานเขาเจ้าอันนี้ คนงานเขาเจ้า ออกกำลังกายเล่นบอลเล่ เล่นบาสกันพี่น้อง ถนนนะจ้ะติดถนนเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่งหลังแรก
เดี๋ยวเดี๋ยว หลังแรกแห้งนานเอ้า ทางใดล่ะ คือลมบวบเบิดนึง โอ้ย ใช่ล่ะ อึบ
ต้องให้พี่น้องเบิ่งนะ
อ๋อถ้าเบิ่งเด้อตากล้องใส่ฝีมือตากล้องสิเป็นอะไรพี่น้อง อืม เอาเออเอาหมานหมานบ่หมาน หมานคนหมาน คนหมานว่าจังไดคนหมาน <laughs> เป็นจังได มีบ่ <laughs> มีบ่ โอ้มีอยู่พี่น้องตากล้องว่ามีอยู่ โอ้ ต้องจับลงใส่ดีๆบ่ปลาบูสองตัว
ปลาบูสองตัว
โอ้ทางนี้มีแต่ปลาบูเนาะ ไปอันยามล้างพุ่นก่อน เออบัดนั้นจะค่อยมาจับใส่อันเทียเดียว โอ้ อันนี้เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องพี่น้องว่าขี้อหย่างนี่พี่น้อง ฮะ ขี้เห็นบ่ ฮะขี้หยัง
โอ้เกือบเป็นไรไปนั่น
ไปน้ำน้ำเลยบ่ โอ้ ใช่ล่ะ เข่าบ่ล่ะ แต่ว่าใครอยู่บ่บ่ความ อืม ฮะ เอาหนักป่าพี่น้อง หนักป่า หนักป่าพี่น้อง เป็นจังไหนอู้ แม่นอีหลี <laughs> แม่นแม่นนะปลาคือปลาเป็นตาใหญ่แท้
สามสี่ตัวอยู่
นานเห็นบ่เออ อือ ใส่อีกหลังนึง ใส่ไปได้บ่ โอ้ยจะฟ้าอันบักหญ้าปักอันนี่ โอ้บักหญ้าปักเกิบพี่น้อง โอ้ พาสาวหนองคายมาสมบูรณ์สมบัติ ใครอยู่บ่โหหกพี่น้องทุกปีมันลุยบ่ได้เด้อจ้ะ โหหกอันนี้หั่นน้ำมาแห้งไหมพี่น้อง
ลงปลานะครับ
น้ำมาแห้งแล้วเพิ่งอัน
ต้องเห็นน้ำบ่
เพิ่นสัดทรายทางอื่นมาแล้วก็เลยเป็นเลยเป็นโคกเป็นเนิน อู้ยพี่น้องเบิ่งป่า อืมเบิ่งป่าแล่นหลายๆหลายๆอยู่เด้จ้ะ ป่าแล่นหลายๆอยู่เอา หมาน หมาน เอาหนึ่งสองอู้เอาหมานบ่หมานบ่ตะก้องอู้ยหมานหมานหมานพี่น้องหมาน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 เห็นเห็นเห็น
เห็นบ่
อืมบ่แม่นปลาบูแม่นบ่
ปลาบูปลาบู
เอาปลาบูอีกแล้ว
เอาปลาขาวเอาบ่
แต่ว่าปลาบูไข่ไข่อยู่พี่น้องปลาบูเนื้อบ่คือบ้านเฮานี่คือเป็นตัวน้อยบ่จ้ะเป็นเนื้อคือปลาธรรมดาเฮาในบ้านเฮาเป็นเนื้อปลาบูสิเป็นขาวเนื้อขาวนวลผุๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่อันนี้เพิ่นเป็น อันนี้อยู่จ้ะ เพิ่นเป็นคือเนื้อปลาดุกธรรมดาเฮาอยู่ อยู่นี่สามหลังบ่ตะก้อง
อืมโอ้ใส่ไว้อันนั้นแบบ
ใส่
อัน
โอ้ยเด้อพี่น้องเด้อสาวน้องก็
ใส่หลาย
ตะไคร่หลายน้ำมันไหลผ่านคือว่าน่ะ อืม
ต้องใส่แล้วก็ยาม
บ่แม่นบ่ชัดเด้อพี่น้อง <laughs> เฮ็ดจั่งใดเออ อ่า มันนั่นมืดแล้ว อู้ต้นอันนี้แล้วสาวหนองคายให้ให้ตากล้องจับปลาอันเดียวก่อนสาวหนองคายสิอันนี้ สิถ่ายอัน ใบอันนี้ อ่า ไอ้ทางอันเกาหลีเพิ่นเอิ้นนั่นแต่ว่าเอิ้นอีหยังน่ะสาวหนองคายก็จำบ่ได้ดอกจำแต่ว่าสรรพคุณเพิ่นไล่แมลงสาบพี่น้อง
เดี๋ยวจะเอาไป
เกาหลีเป็นเมืองหนาวก็จริงแต่ว่าแมงแมงสาบเขาเจ้าย้านเลยพี่น้องแล้วมันเพราะว่ามันหลายเขาย้านมดแมงนี่เขาเจ้าย้านทุกชนิดเลยจ้ะ ย้านเข้าหูย้านกัดย้านหยังเขาเจ้าย้าน ไอ้คือน้อยๆก็คือว่ามันหลายเป็นหลายคือหยังเด้พี่น้องอู้หลังนี่หลายแม่นบ่ตากล้องที่ว่าหนักๆจังเงี้ย ฮะ
นะ คุณ
มันหลายหยังอู้
สามตัว
อืม ปลาบูพี่น้อง คือบ่เอาอันหัวอาหารเพิ่นน่ะทิ่มต่างหากบ่ บ่บ่ทางนี้บ่มีบักหอยเนาะ
อันนี้ก็สามตัวคือกันสามสามเป็นเก้า
อือ ตัวใหญ่อยู่ดอกพี่น้องฮึปลาบูมันสุดใหญ่แค่นี้ติฮะ
อืม
แม่นบ่
ใหญ่เบิดเบิดใหญ่แล้ว
บ่อือโอ้ยนั่นเด้ปลากระทิงได้อยู่ปลากระทิง
บ่คือบ้านเฮา บ่คือบ้านเฮาเด้
ได้ปลากระทิงอยู่ปลากระทิงก็มีตัวหนึงพี่น้อง
บ่คือปลาบูบ้านเฮาปลาบูบ้านเฮาตัวเท่าแขน
โอ้โอ้โอ้ อืมโอ้ยบ่แม่นตัวละทอแขนล่ะติใส่อันรอบอันปลาบูได้ตัวละโลสองโลก็มีตาสะอ่อนคือหยัง นี่จ้าหมานอยู่จ้ะพี่น้อง ได้ปิ้ง ไปมื้อสวยนี่ไปปิ้งกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บอยู่เด้จ้ะ
ลงน้ำบ่
นี่ เอา อยู่หม้องใดอีกหม้องพูนนั่นบ่ นี่จ้ะเดี๋ยวสาวหนองคายสิให้เบิ่งที่ว่าใบอันนี้มันงามงามพี่น้องเหลืองอลามสีทองเลยเด้อจ้ะ เพิ่นสิบ่บ่ให้มีทั่วไปเด้อจ้ะหน่อยเพิ่นสิมีเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้า นี่โรงงานอยู่โรงงานอยู่นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าโรงงานพี่น้อง นี่จ้ะ สาวหนองคายจะให้เบิ่ง นี่ อ่าซ้ำนี่มันก็พออยู่พอกินเด้พี่น้องเนาะ เออ สาวตามที่ว่าสาวหนองคายหาจังซี่ก็หาพอได้อยู่ได้กินเนาะเพราะว่าสาวหนองคายเป็นคนที่มักกินปลาไหมพี่น้อง เป็นคนที่มักกินปลาเนาะบ่บ่มักกินเนื้อกินหมูกินไก่กินปลาถ้าบ่มีปลาสาวหนองคายก็กินปลาทูไหมพี่น้อง เออ กันหลักๆก็แต่ว่า คือหลักๆนี่ล่ะกินปลากินเนื้อบ่แม่นว่าบ่กินโดนๆสองเดือนสามเดือนกินเทื่อนึง เนาะพี่น้อง สาวหนองคายกินปลากินผัก เป็นหลักเนาะทาน โอ้อันนี้ อันนี้รอบตัวนี้ อู้อันนี้หือถือกอยู่
ที่ดินนี่
เห็นอยู่ได้ล่ะ เห็นอยู่เห็นอยู่
บู
ปลาบูคือเก่าแม่นบ่ ซีบน่ะค่อยหูดเนี่ยอันนี้ซีบแตกเร็วๆได้รอบอันนี้นะ อุ้ยอุ้ย
ขาดทุนเลยเหรอ
บ่ไปใส่ดอกเนาะพี่น้อง อืมปลาบูทางนี้หลายเนาะ แต่ว่าหม่องเก่าที่สาวหนองคายมาแม่นปลากาเด้อพี่น้อง
ที่จะปลาขาวเลยแล่นอยู่นี่ไหม
เออมันบ่เข้าเนาะ อ่า มันเป็นจังซี่ตะกล้องใส่เทนาตะกล้องอย่าโยนไปแหมเอาลงวาง ตีนมันแนบกันกับอันป่าหญ้าอันตะฟังเลยแหมมันก็สิเฟียอันตะฟังไปมันก็สิเข้าแหม ลองเบิ่งสูตรสาวหนองคายเด้อบ่ต้องโยนไปอยู่หม้องไกลตากล้องเราเล่นบักโยนไปไกลๆแหมพี่น้อง มันบ่แม่นเด้ปลา ปลาถึงเห็นมันแล่นสั่นเวลามันสิเข้ามันเข้าฟังเลยเนาะพี่น้องว่าบ่ เออมันเข้าฟังเดี๋ยวมันเฟียฟังมามันก็สิมาเห็นกะง่าเห็นหยังมันก็สิเข้าหลงเข้าจังซี่เนาะ
สี่ห้าตัว
โอ้ได้หลายอยู่เด้ล่ะใส่ไว้อีกบ่
บ่
บ่ใส่บ่ แต่ใส่หม่องใหม่บ่ บ่ทางนี้มีแต่ปลาบูเด้อพี่น้อง มีแต่ปลาบู ไป สาวหนองคายบ่ถือดอกจ้ะ มันป่าหก คนแห่งบ่เคียมเนาะ <laughs> ควบลงไปหาโถป่าบ่เห็น <laughs> คนเคียมตะเกาพี่น้อง <laughs> ยางยางอยู่บ้านถ้วยแตกอยู่วัดเพิ่นว่า <laughs> เว้าเล่นดอกจ้ะพี่น้องสาวหนองคายแล้วคนเคียม เว้าเล่นเว้าหัวกับพี่กับน้องเข้าไปเนาะจ้ะหาหาอยู่หากินเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อืม หาหากินแบบธรรมชาติเฮาจ้ะ ถึงว่ามันบ่โตใหญ่โตโตอย่าบ่บ่ต้องไปหวังว่าโตใหญ่เฮาก็ฮู้ห้วยน้ำธรรมชาติมันต้องอยู่จั่งซี้แต่ว่าช่วงหน้าฝนนี่พี่น้อง ช่วงหน้าฝนหน้าแล้งเนาะเนาะอ้ายเนาะหน้าแล้งมางุ้มปลาที่สาวหนองคายมางุ้มปลาได้ปลาแดกกันอ่าถังสีหนึ่งกันมางุ้มนี่ล่ะพี่น้องเทื่อละครึ่งถุงปุ๋ย มีปลาตะเพียนกับปลาใน ปลาตะเพียนกับปลาในมางุ้มแถวนี้ล่ะแต่ปีนี้สองปีแล้วเนาะตากล้องเนาะมีบ่ตัวนี้ ออบโซ
มีตัวนึงมีตัวนึง
โอ้ มีตัวนึง ดินคือปากกาเนาะพี่น้องแต่ว่าที่ว่าอยู่หม่องเก่าที่สาวหนองคายย้ายมาอยู่นี่กับ อ่า เจ็ดปีแปดปีเนาะพี่น้องอยู่อยู่หม่องพุ่นสองปีมันเป็นสิบเอ็ดปี อยู่พุ่นหม่องเก่าสาวหนองคายอยู่สองปีมาพี่อยู่พี่แปดปี แปดปีเก้าปีเนาะพี่น้องเนาะ เก้าปีแล้ว
ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่เพราะมันดินนี่ใส่อีกหลังหนึ่ง
เดี๋ยว
เมื่อไรบ่
สองอัน นี่ใส่อีกอันนึงบ่
โอ้ มองหันมีแตะปากกามองหันเนาะพี่น้องเอาเงียขี้กระเดียนบ้านเฮาไปซิดพี่น้องเอ้ยตามเงียน้ำกับบ่ทัน ซิด ซิดจนได้มาเฮ็ดปลาแดกโอ้ยปลาแดกปากกาปากกากระแซ่บบ้านคือบ้านเฮาอยู่เด้พี่น้อง มีบ่ อู้มีอยู่ อันนี้ก็มีอยู่พี่น้องอู้คือโตขาวไปแล่น
มีตัวมีตัว
ปากกาอีหยังปลานี่บ่
มีตัว
ปลาปลากระทิง ปลากระทิงคือปลาขาว
เอาก็มี
อืม ปิ้งมือสวยก็แซ่บเด้พี่น้องปลาถึงตัวน้อยเฮามันเนี่ยมันเป็นไปปิ้งแล้วมันเป็น นุ่มๆเนาะ ไอ้ กระดูกมันบ่แข็งคือว่าน่ะ อืม
อ่ะบ้านนี้ มันยังไง อาหารเพิ่นเพิ่น
อาหาร สิได้สรุปอู
ส้มส้ม้
ยได้บ่แม่นน้อยๆเลยจ้ะพี่น้องได้หลายอยู่จ้าหุ่นน่ะ ได้สองโมบักใหญ่พุ่นตัวนี่ ไปแกงใส่หน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้อง
มันเพิ่นออกบ่คือได้หน่อย
อันใดออก
ปลา
อยู่ไส โอ้ปลาขาวก็มีอู้ได้ปลาขาวสองตัวซะบ่ อาจารย์น้องค่ายบ้านมันเป็นหยังคือเห็นขาวๆปานแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องสาวน้องค่ายหยำฮอดหัวพุ่น
เอาพิเศษ
<laughs> ใส่พิเศษอิหยังอีก
เศษที่ฟังพูนบ่นี่
ข้ามไป เดี๋ยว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  คำว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบ่แม่นหยังเด้พี่น้องบ่แม่นเบรกเจ้าของเนอะเบรกตะกล้องเราสิข้ามห้วยห้วยย่านเราตกน้ำ <laughs> นี่จ้ะ ห้องที่บ่แม่นห้วย
สวมบูทเลยบ่นี่
เออจังซี่ล่ะมันเป็นตาอันนี้วางวางตีนมันติดขอบคือจัง อ่านี่คือเฮางุ่มแหม บ่เข้าซ้ำ คือเห็นขาวๆ ปลาขาว เออ ครบห้าหลังนะพี่น้องเอ่อตุ่มห้าหลังรอบสองหลัง ไปสาวหนองคาย ให้อัน ไอ้สาวอัน สุพรรณสั่งให้เนาะเห็นเพิ่นใส่กุ้งเนาะพี่น้องผัดกุ้งทางหนองคายคือสาวทางนี้คือสิบ่มีดอกมีอยู่แต่บ่ฮู้หม่องบ่บ่ฮู้หม่องเนาะพี่น้อง ก็เลยให้เพิ่นสั่งให้ห้าหลังจ้ะบัดนี้เฒ่าแก่ไปเห็นอันซื้ออันนี้มาหากิน สาวอัน ไอ้เฒ่าแก่เพิ่นเลยซื้อลอบมาให้สองหลังเพิ่นนะ พอได้ใส่หาอยู่หากิน จ้ะพี่น้องเพราะว่าเฮาอยู่ต่างแดนเนาะ หา บ่แม่นว่าหาจนกุ้มจนบ่ได้ซื้อซื้ออยู่ซื้อกินบ่เด้อจ้ะเฮาหาแบบที่ว่า เฮาหากินแบบบ้านเฮาเนาะจ้ะ หากินแบบคือบ้านเฮาเฮาอยู่ไสเฮาก็หากินได้คือบ้านเฮาพี่น้องว่าแต่เฮามีอุปกรณ์การหาเนาะว่าแต่เฮาบ่ค้านจ้ะห้วยน้ำ เอ่ออยู่ห้วยอยู่น้ำอยู่หม้องใดมันก็มีปลาเนาะพี่น้องคันเฮามันหาเฮาก็สิได้กินสาวหนองคายว่าเนาะจ้ะ นี่จ้าแต่ก่อนนั้น อ่ามันบ่ได้หายากปานนี้เด้อพี่น้องงุ้มเอาจ้ะงุ้มน้ำห้วยนี่ล่ะที่ใส่อันตะกล้องเพิ่นมาใส่อยู่นี่ล่ะจ้ะงุ้มเอาก็กินบ่หมดจ้ะเทื่อละครึ่งถุงปุ๋ยพี่น้อง บัดนี้หั่นอ่าบ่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 ว่างุ้ม สองปีแล้วเนาะอ้ายสองปีบ่ได้มาสองสามปีแล้วเนาะเฮาบ่งุ้มเนาะ ไอ้ปลาแดกที่เฮาเฮ็ดปลาร้าตัวเฮาเฮ็ดไว้ก็ยังอยู่เด้พี่น้อง มันหลายอีหลีเด้จ้ะตะกี้บ่บ่ได้หายากคือตะกี้คนบ่ค่อยรู้จักการหาปานใดฮึ ฮึเจ้าของบ่รู้จักการหาฮึเจ้าของบ่ค่อยลงมาหาว่าเจ้าของเฮ็ดปลาแดกไว้กินหลายแล้วก็เลยบ่มาหาเพิ่มแหมพี่น้องก็เลย อ่าใส่แบบนี้กิน แบบนี้ดีกว่าเนาะพี่น้องใส่ขึ้นหม้องใดล่ะตากล้องหม้องพุ่นบ่
ขึ้นหม้องเก่านี่แหละ
บ่
เบรกไว้ก่อนก็ได้
บ่ โอ้ ขึ้นมาแล้วพี่น้องมันสั้นหลายสาวหนองคายปิดกล้องไว้ ก็เลยขึ้นมานี่ล่ะจ้ะหม้องเฮาหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> 안녕하세요. 아, 이리 와. 네, 있어. 조금 있어. เพิ่นว่าได้หลายว่ะพี่น้อง
오,
เออ
미꾸라지 또 있네?
<laughs> แล้วก็
ปลาบู ปลาบู
เออ <laughs> มาเนาะ เออ นี่จ้ะ เนาะพี่น้อง เพิ่นถาม ซัมมุนิมเราถาม เยอะซัมมุนิมสวนดอกไม้ นี่จ้ะ สาวหนองคายสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องนี่ล่ะหมองหา หาหมองหาบ่มีสิ้นสุดเด้อจ้ะไปเรื่อยๆน้ำห้องนี่จ้ะพี่น้องไปเรื่อยๆแล้วก็ถนนเลียบเลี่ยงคลองนี่ไปเรื่อยๆจ้ะไปบ่มีสิ้นสุดเนาะว่าแต่เฮา ไป
เดี๋ยวห้านา
ได้หลาย
ห้านาสิพาพี่น้องไปเบิ่งหนองใหญ่พูนลงหนองใหญ่สิมือหนึ่ง
แห่งได้หลาย อ่า
อู้หนองใหญ่
สาวหนองคายว่าสิให้เบิ่งนี่จ้ะพี่น้องโรงงานอยู่อยู่เทิงเขาเด้อพี่น้องเอ้ยเขาเพิ่นสามารถสร้างได้จังใดจ้าอยู่เทิงเขานี่ระดับถนนเนาะพี่น้อง
มืดแต่ทางคนเขาแจก
บ่คือกันคือกันคือกันเพราะว่าถ้าเอาลงนี่เบิ่งได้อยู่นี่นี่ นี่มีแต่โรงงานเด้อพี่น้องอยู่เทิงเขาตีนเขาจ้ะตีนเขา บ้านพักคนงานก็อยู่ตีนเขาพุ่นน่ะพี่น้องเลี้ยวลงมาบรรยากาศเป็นตะเบิ่งตะเบิ่งเด้อพี่น้องอืม
นี่ทางคนคนที่
นี่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้อันนี้ก็คืออ่าอ่าสวนอันนี้เด้อพี่น้อง
สวนยอม
สวนดอกไม้
สวนดอกไม้
เฮาดอกไม้จ้ะเพิ่นปลูกดอกไม้เพิ่นก็มีคนงานอันนี้คือสิบ่มีคนงานไทยเนาะอันนี้เส้นถนนเส้นนี้ก็ไปทะลุสาวหนองคายเด้อจ้ะพี่น้องโค้งไปหาพุ่นสาวหนองคายเดี๋ยวสาวหนองคายสิให้เบิ่งหม่องฟาร์มสาวหนองคายเด้อจ้ะนี่พี่น้อง อ่าหม่องอันซื้อเสาไฟฟ้าไปนี่ล่ะไปแล้วก็เห็นอันอันไฟอัน
พูดไฟแดงๆนี่
เออไฟอันนี้ไหม อันนี้ไอ้ไฟอันโบสถ์นี่ไหมนี่ล่ะสาวหนองคายอยู่หันแล้วหม่องหันก็ลานไทย
ของ มืด
เออมืดบ่เห็นดอกพี่น้องอืมไปสาวหนองคายก็สิขอตัวลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มืด
ขอตัวลาพี่น้องไป เอ่อเพราะว่า มันค่ำแล้วแหม เทิงกัน <laughs> หนาวอากาศเย็นเริ่มเย็นแต่ว่ามื้อนี้บ่เย็นปานใดเนาะจักองศาอ่า
ตอนนี้ ห้าโมงแลง
ฮะ
อยู่ที่หกองศา
ไป
ครับท่านพี่น้องเดี๋ยวโอกาสหน้าจะพาไปลงไปหนองใหญ่ หนองใหม่ใหญ่กว่าเดิมอาจจะมันกว่านี้เนาะเพราะว่าน้ำนิ่งอยู่ ตัวนี้น้ำจะไหลจะมีแต่ตะไคร่น้ำเนาะติด <laughs> ตะไคร่น้ำติดไหลกันเลย แต่พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง
โอ้สาวหนองคายว่าหมานอยู่เด้จ้ะได้หลายอยู่เด้พี่น้องมันปลาบูก็ตัวใหญ่ก็สุเทืออยู่เนาะอ้ายเนาะ
ก็สำสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนพี่น้อง
นี่จ้ะ
โชคดีมีชัยเป็นแก่ของพี่น้องสุขผู้สุขคน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเงินไหลน่องทองไหลมา คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสุขผู้สุขคน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสาวหนองคายสวัสดีพี่น้องจ้า อืม